สวัสดีครับ ผมราชาจากร้านตัดสูทสากล Monte Carlo Tailors นะครับ วันนี้ผมจะพูดถึงว่าสูทแตกต่างจากเสื้อผ้าอื่นอย่างไร และทำไมมันถึงสำคัญเกี่ยวกับเรื่อง Mix and Match ให้มันถูกต้อง ก็ผมอยากจะตั้งคำถามมาจากตรงนี้นะครับ เคยไปแบบนั่งในสัมมนาหรือเสวนา แล้วฟังพิธีกรแล้วรู้สึกปวดหัว แล้วแบบตาลายไปหมด แล้วก็แบบฟังเขาไม่ได้เลยว่าเขาพูดอะไรอยู่ เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาพูดเนี่ยมันไม่เข้าเลย เคยเป็นอย่างนั้นไหมครับ วันนี้ผมจะมาตั้งคำถามอันหนึ่งแล้วลองให้คุณคิดถึงแนวนี้นะครับ แนวคิดนี้ ก็คือว่าลองพิจารณาว่าชุดสูทมีไว้สำหรับอะไร เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ ชุดสูทมีไว้สำหรับการเป็นยานพาหนะให้คุณได้ความสนใจ คือศักดิ์ศรีทางสังคมอ่ะมันไม่ได้มาง่ายๆ แล้วการได้รับเกียรติจากผู้อื่นก็ไม่ได้ง่ายง่ายๆ ทีนี้เมื่อคุณอยากจะได้สิ่งนั้นอ่ะ คุณก็ต้องเตรียมตัวให้พร้อม และสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการใช้ชุดสูท ทีนี้ถ้าคุณลองจินตนาการคำถามที่ผมถามไปตอนแรกว่าทำไมคุณฟังพิธีกรคนนั้นไม่ได้ ก็เพราะว่าเขาใส่เสื้อผ้าที่ mix and match มั่วไปหมด อย่างเช่นเขาใส่เสื้อสูทที่เป็นสูทเป็นเป็นริ้วเป็นลายใช่ไหมแล้วเสื้อข้างในก็เป็นแบบสีฉูดฉาดแล้วก็มีมีลายเต็มไปหมดเลย ทีเนี้ยคนที่มองไปหาเขาอ่ะก็เลยติดกับเสื้อผ้าเขา ก็เลยสิ่งที่เขาพูดออกมาเนี่ยมันไม่ได้ฟังกับเขาเลย แล้วก็เลยปวดหัวไปหมด ลองพิจารณาการนะครับว่าตอนนี้ถ้าคุณอยากจะได้ศักดิ์ศรีทางสังคม หรือว่าอยากจะได้ความเคารพจากผู้อื่นใช่ไหมครับ แล้วคุณจะแต่งตัวยังไง นั่นนะครับ ถ้าคุณมาจาก key ตัวนี้คุณจะ get เลยว่าคุณจะต้องแต่งตัวยังไง แล้วถ้าเราดูอ่ะทำนั่นคือทำไมสูทอ่ะเสื้อสูทหรือว่าชุดสูทในงาน formal setting อย่างเช่นไปธุรกิจไป meeting ไปอะไรอย่างเงี้ย มันถึงต้องเป็นสีเข้มข้างนอก แล้วก็สีอ่อนอย่างเช่นสีขาวหรือสีฟ้าอ่อนข้างใน เห็นไหมครับมันมีหลักการจากความคิดอยู่ ถ้าคุณคิดอย่างนั้นคุณก็จะเลยคิดออก แล้วก็นั่นอ่ะมันก็จะมี contrast ใช่ไหมก็คือให้สีมันตีกันแบบอย่างเงี้ยแบบสีเข้มอย่างเช่นสีกรมมืดสีดำแล้วข้างในเป็นสีขาว แล้วเนคไทอ่ะมันก็อาจจะออก daring นิดหน่อยหรือฉูดฉาดนิดหน่อยอย่างเช่นสีเลือดหมู สีเหลืองอ่อน สีฟ้าอ่อน สีฟ้านะครับมันก็จะสวย คุณลองเอาหลักการนี้ไปใช้นะครับ แล้วผม get เลยครับ แบบผมผมเห็นเลยครับว่าถ้าคุณเอาไปใช้เนี่ยการแต่งตัวคุณตั้งแต่วันนี้ไปอ่ะมันจะสร้างศักดิ์ศรีทางสังคมให้คุณมากขึ้น ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ผมราชาครับ